คลิปวินาที ใบเตยโผกอดลูกสาวทั้งน้ำตาถามคิดถึงแม่เตยไหมแม่ดีจะแมนกอดปลอบใจ วินาทีชวนซึ้ง ใบเตย ได้พบหน้าลูกสาว น้องเวทมนต์หลังได้รับอิสรภาพสวดกอดทั้งน้ำตา พร้อมพร่ำถามคิดถึงแม่เตยไหมทางแม่ป๋องก็สวมกอดลูกสะใภ้ต้อนรับกลับบ้าน เป็นระยะเวลาหกเดือนที่นักร้องนักร้องลูกทุ่งเสียงเพราะใบเตยสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาสยาม ต้องอยู่ห่างจากลูกสาวตัวน้อยน้องเวทมนต์ดั่งต้องมนตราเมื่อได้พบกันอีกครั้ง ความรักความอบอุ่นที่แม่มีต่อลูกทำเอาหลายๆคนถึงกับน้ำตาซึมตามไปด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ลุกส์ชาญวิทย์ทวีสิงห์น้องของใบเตยก็ได้โพสต์ภาพชวนซึ้งให้แฟนๆได้ชื่นชมกันไปแล้วรอบหนึ่ง ล่าสุดผู้ใช้ TikTok แอท แอนโนนา ห้าสิบห้า ขีดล่างได้โพสต์คลิปวินาทีเรียกน้ำตา ในวันที่สาวใบเตยได้พบกับน้องเวทมนต์อย่างใกล้ชิดอีกครั้ง ซึ่งเมื่อเธอได้เห็นหน้าลูกน้อยก็ถึงกับปล่อยโฮ เข้าไปสวมกอดลูกโดยไว อีกทั้งยังอุ้มลูกแนบอกและกอดหอม พร้อมพร่ำถามคิดถึงแม่ไหม ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเต็มไปด้วยความคิดถึง บรรยากาศสุดซึ้งยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะแม่ป๋องพิมพ์แขกุญชรณอยุธยา คุณแม่ของสามีก็รีบเข้ามาสวมกอด และลูบหลังปลอบใจลูกสะใภ้และหลานสาวทั้งน้ำตาเช่นกัน จากภาพที่ของสาวใบเตยที่ปรากฏจะเห็นได้ว่าเธอซูบผอมลงไปมากและแตกต่างจากสาวใบเตยคนเดิมที่บรรดาแฟนไม้ยมกคุ้นเคยกันเล็กน้อย ภาพความรักระหว่างแม่ลูกที่ชวนน้ำตาไหลนี้ บรรดาชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ใบเตยผอมมากดีใจด้วยนะคะ ได้กลับมาอยู่กับลูกแล้ว แม่แทบไม่แรงแต่ก็พยายามอุ้มลูกด้วยแรงทั้งหมดที่มี สู้ต่อไปนะคะ ใบเตยต่อไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้าใจใบเตยเลยค่ะ คำว่าแม่ไม่เจอลูกใจแทบขาด ทางไทเกอร์เชื่อว่าไม่เพียงแค่คุณแม่มบเตยที่คิดถึงลูกสาวแต่น้องเวทมนต์เองก็ถึงคุณแม่มากๆ เช่นกัน